สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเจสซี่อยู่ที่เซนไม่ใช่ อยู่ที่อะไรนะ
ห้างอะไรนะพี่มิน
เมย่า
ห้างเมย่าค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ และนี่ค่ะ
อะไรอะ
เป็นรูป
สติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ แต่มันไม่มีที่ติดข้างหลัง มันเหมือนเป็นตู้ถ่ายรูป
มันไม่ใช่ตู้สติกเกอร์เหรอ อ๋อเป็นตู้ถ่ายรูป
เหมือนของสมัยก่อนเลยแต่ว่า
ไหนดูซิ
แต่ว่า อันนี้ทันสมัยกว่าแบบว่า
ไหนอะ
ก่อน
อันนี้เหรอ นี่ เท่าไหร่อะคะ
เป็น
ฮะ
ใช่ฟรี
ทำไมฟรีอะ
ก็เราซื้อของ
เอาใบเสร็จไปแลกคูปอง
ใช่
อ๋อใบเสร็จไปแล้วคูปองใบเสร็จจากร้านไหนหรือว่าร้านไหนก็ได้ในนี้
ใช่
ไม่แน่ใจ
แล้วเอาใบเสร็จจากไหนไปอะ
ร้าน Eve and Boy
เดี๋ยวนี้นะคะมันพัฒนาดูเราสามารถถ่ายเสร็จแล้วก็สแกนเข้าเครื่องเราแบบนี้
อืม
แล้วก็มีวิดีโอแบบนี้
อ๋อ
นี่ น่ารักไหม
เลิศอะ
สวยอะ
น่ารัก อ๋อมันไม่ใช่สติกเกอร์เหรอ
ใช่
อ๋อ
ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนเนาะ
มันเป็นตู้ถ่ายรูปเฉยๆ
ใช
ก็คือถ้าเราซื้อของแต่ไม่แน่ใจว่าร้านไหนใช่ไหม
่ ใช่เขาก็จะเอาใบเสร็จไปแลกคูปองแล้วก็มาถ่ายรูปหนึ่งใบเสร็จต่อหนึ่งเซตค่ะ
เอาใบเสร็จ อ๋อโอเคโอเคนึกว่าสติกเกอร์
แต่น่าดูไม่ได้เลยนะ
แล้วหนูเอาอะไรมาติดเนี่ย
เป็นสติกเกอร์
อ๋อเขาให้ซื้อติดเหรอ
ใช่
อ๋อ นึกว่าซื้อแล้วก็ซื้อมาเองใช่ปะ
ติดอย่างนี้ ใช่ค่ะ จะมีสติกเกอร์อีกหลายแบบเลย
อืมแล้วอันนี้เท่าไหร่อ่ะสติกเกอร์ตัวเนี้ย
30 กว่า
30 กว่าบาทอืมหนูก็เลยมาแปะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซื้อมาอันเดียว
หน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยอ่ะ
ก็เคยถ่ายแบบนี้ครั้งแรกเลยอะ
เอ้ยสมัยก่อนเขามีตู้สติกเกอร์นะ
อ๋อ เคยเห็นแม่
สมัยที่แม่สาวๆอ่ะ <laughs> ทำไมตอนนี้ไม่มีก็ไม่รู้เนาะ ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
ประมาณแล้วโอเคไป
บ๊ายบาย